โอเค ผมอิบรอเฮง เจอาลี เป็นผู้บริหารศูนย์การค้าวาบูลัน และก็โครงการปัตตานีเพลส เอ่อโครงการปัตตานีเพลสนี่ประกอบด้วย สาม ส่วนก็คือ Home Office คอนโดมิเนียม และก็ศูนย์การค้าวาบูลัน ศูนย์การค้าวาบูลันเป็นศูนย์การค้าที่เราค่อนข้างภูมิใจ เพราะว่าเราได้ตอบโจทย์ในเรื่องการศึกษา เพื่อเป็นที่ติว แล้วก็เป็นการยกระดับของสังคมมุสลิม ที่มีศูนย์การค้าที่สวยที่สุดในภาคใต้ เป็นแลนด์มาร์ค แล้วก็เราก็ได้ตอกย้ำโดยใช้motto ว่าเป็นศูนย์การค้าฮาลาลแห่งแรกในประเทศไทย ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะครับในปัตตานี อยู่ห่างจากมหาลัยสงขลานครินทร์แค่ สามร้อย เมตร บนถนนเจริญประดิษฐ์ ใจกลางเมืองปัตตานี ไม่ไม่ไกลจากบิ๊กซีแล้วก็โรงแรม สิบห้า ดาว ซี เอส นะครับก็จะเปิดบริการวันที่ สิบหก มีนานี้ เราตอบโจทย์สำหรับให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของท้องที่ และพร้อมที่จะเป็นห้องรับแขกสำหรับคนกรุงเทพ คนทั้งประเทศไทยจากเชียงใหม่เชียงรายอยุธยา รวมทั้งเพื่อนบ้านจากอาเซียนที่จะมาใช้บริการที่นี่ ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปสัมผัสนะครับ ปลอดภัยแน่นอน
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุม
สลามอะลัยกุม